ดัลเมเชียนต้องการการดูแลที่เหมาะสม วันนี้เรามี ห้า วิธีง่ายๆ ที่จะช่วยให้น้องๆ มีสุขภาพดีและมีความสุขค่ะ หนึ่ง พาออกกำลังกายทุกวัน ดัลเมเชียนเป็นสุนัขพลังสูง ต้องได้ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เช่น พาเดิน พาวิ่ง สอง อาบน้ำและแปรงขนสม่ำเสมอ แม้ขนสั้น แต่ดัลเมเชียนก็ผลัดขน ต้องแปรงขนบ่อยๆ และอาบน้ำเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง สาม ให้อาหารคุณภาพ เลือกอาหารที่มีโปรตีนคุณภาพสูง และควบคุมปริมาณอาหารเพื่อลดความเสี่ยงโรคไต สี่ ฝึกวินัยตั้งแต่เล็ก ดัลเมเชียนฉลาดและเรียนรู้ไว ต้องฝึกคำสั่งพื้นฐานตั้งแต่ยังเป็นลูกสุนัข ห้า ตรวจสุขภาพเป็นประจำ พาไปตรวจสุขภาพทุกปี โดยเฉพาะเรื่องหู ตา และระบบขับถ่าย เพื่อป้องกันโรคประจำพันธุ์ ด้วย ห้า วิธีนี้ ดัลเมเชียนของคุณจะมีสุขภาพดี มีความสุข และเป็นสมาชิกครอบครัวที่น่ารักตลอดไปค่ะ คลิปหน้าเราจะไปทำความรู้จักกับน้องๆในแง่มุมไหน คอยติดตามนะคะ